นี่มันร้านที่เราเจอกันครั้งแรกนี่คะ
ตอนนั้นคุณร้องไห้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมร้องขนาดนั้นเพื่อผู้ชายเลวๆ
ทำไมต้องพูดเรื่องแบบนั้นด้วย แล้วพาฉันมาทำไมเหรอคะ
นี่เป็นที่ เริ่มโชคชะตาของเรา ผมรักคุณนะ
ฉันเองก็รักคุณค่ะ
ผมจะให้คุณเป็นองค์หญิง ตลอดไป จะเอ็นดูปกป้องทำให้คุณมีความสุข ผมขอให้สัญญา
ฉันก็จะทำให้คุณมีความสุข แต่ว่าก่อนหน้านี้แกรมมาผิดนิดหน่อยนะ
งั้นเหรอ
ต้องเพิ่มคำนำหน้าไว้หน้าคำนาม นอกจากกรณีพิเศษ อย่างเช่นคำคุณศัพท์ที่ระบุไว้ก่อนไม่ต้องเพิ่ม คำนามหรือวลีเจาะจงบางชนิดไม่ต้อง คำนำหน้าเมือง
คำนำหน้าเมืองที่ไม่มีขยายนามหรือคุณศัพท์ไม่ต้องหน้าชื่อคนก็ไม่ต้อง ใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงอ่ะ เก่งมากเลยค่ะ
คุณเคยทำงาน พาร์ทไทม์ที่โอเฉียวแล้วรู้จักอาจารย์แดเนียลใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ ฉันจำได้แล้ว คุณเคยโทรมาหาฉันใช่ไหม ที่ถามเรื่องแกรมมา
ที่แท้พวกเราก็เคยคุยกันแล้ว
<laughs>
ผมคิดดีแล้ว ผมจะไปเรียนภาษาอิตาลีอีกรอบ
ทำไมเหรอคะ ตอนนี้คุณก็เก่งแล้วนะ
เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของเราภาษารักของเรา ผมขอถามหน่อยนะ
ได้
ผมกับราชครู คุณชอบคนไหนมากกว่ากัน
เป็นคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ ฉันชอบคนไหนก็เหมือนกันนั่นแหละนะ
ใครเป็นคนเดียวกับไอ้บ้านั่นกันเล่า
เอ้า ว่าตัวเองบ้าได้ไงคะ
ผมยังไม่พอใจผมจะยอมเป็นแค่ที่หนึ่ง
<laughs> เพิ่งเคยเห็นคนหึงตัวเองนี่แหละ
<laughs>
<laughs>
iQIYI。